สวัสดีครับ อันนี้ผมมาแชร์ออเดอร์นะครับ เพราะโอ้แท่งนี้สวยนะ มีแท่งอ่อนแรง แต่แท่งแดงใหญ่เนี่ยไม่ขึ้นไป ถึงที่แนวนะครับ เมื่อกี้สวยนะครับ pattern ได้ ก็มาแชร์ ออเดอร์ครับ เพราะช่วงนี้ไม่มีเวลาทำคลิปเพราะใกล้เปิดเทอมนะครับ แล้วก็ ห้องทำงานผมก็ช่วงนี้ก็ไม่มีโควิด แล้วก็เปิดให้คนใช้บริการก็เลยไม่มีเวลาที่จะอัดคลิปนะครับ เพราะคนใช้บริการเยอะ ก็ช่วงเช้าผมก็ <laughs> กิจการเยอะกิจกรรมเยอะครับ ตื่นมาก็ ขายของครับ เปิดร้านขายของ ก็ขายของเสร็จก็มาทำงานนะครับ ออเดอร์นี้ก็คือแนวย่อยนะครับ sideway ผมรอเขาเซตกรอบอยู่นะครับ นะครับ อันนี้สวยนะ เห็นไหมเขาขึ้นไปเขียวใหญ่แล้วก็มีแดงโดจิ เป็นแท่งอ่อนแรงนะครับ แท่งเขาก็ปิดใต้แนวด้วยแท่ง สีเทาขึ้นไป บนแนวกดลงได้เมื่อกี้ แต่แท่งนี้ก็ <laughs> ไม่ขึ้นไปนะครับ ก็ pattern ได้ครับ อันนี้คือ pattern ได้ ถ้ากดก็ตรงแท่งเทาอะครับ ก็แท่งเขียวมาจบแล้วแท่งอ่อนแรงคือแท่ง doji แดง เป็น doji แดงหรือ doji เขียวก็ได้นะครับ เป็นแท่งอ่อนแรง แล้วกดลงนะครับ ขึ้นไป บนแนวแล้วเรากดลงนะครับ แต่นี้ไม่ได้นะครับ อันนี้รอเขาเซตกรอบครับ รอเขาเซตกรอบให้เห็นชัดก่อนค่อยกดนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ เทรด วันละนิดละหน่อยครับ <laughs> วันละ 4-5 เหรียญครับ ก็มันไม่มีสมาธิครับ คนใช้ คนเข้ามาใช้ห้อง อันนี้เขาสร้างกรอบแล้วนะครับ สร้างกรอบ โอเคนะครับ แล้วขึ้นไปตรงแท่งเขียวนะ ตรงที่กรอบเขาเนี่ยโอเค ผมกดลงนะครับ อันเนี้ยกดลง ก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ก็อันนี้ครับกรอบไซด์เวย์แนวย่อยนะครับ ก็เสี่ยงนะครับ กดอันนี้เสี่ยงแต่ผมก็ คิดว่าเขาน่าจะลงมานะครับ เพราะเขาสร้างกรอบแนวย่อย แล้วก็เขาเปิดใต้เส้น SMA 5 ด้วย เขามีแท่งอ่อนแรงคือโดจิแดงนะครับ ยืนยันแนว แล้วผมก็ กดลงในแท่งนี้นะครับ ดูกันว่าจะชนะไหม เป็นยังไง โอเคครับ เข้าตามรูปแบบนะครับ รูปแบบ เข้าตามรูปแบบ ก็ชนะไปนะครับ ออเดอร์นี้ ไปนะครับ ออเดอร์นี้ ว่าเทรดแค่ 4-5 เหรียญไม่เครียดนะครับ ก็เห็นอันไหนน่า เข้าก็เข้าได้นะครับ ไม่เหมือน ออเดอร์ใหญ่เนาะ ที่จะวิเคราะห์นานหน่อย แล้วก็รอรูปแบบที่ สวยๆหน่อยนะครับ คือ กรอบใหญ่ๆอะครับ อันนี้กรอบเล็กๆก็กล้าเข้าอยู่นะครับ อันนี้สวยนะครับ เนี่ยคือแท่งเขียวเขายืนยันแนว แท่งแดงเขาปิดใต้แนวแล้วครับ แต่เขา ปิด กลางน้ำหน่อย <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะ ก็ได้นะครับ ถ้าแท่งเขียวใหญ่นะเขาลงมานะครับ มีแท่งอ่อนแรงคือโดจิเขียวครับ ถ้าแท่งต่อไปลงมาบนแนวก็กดขึ้นได้นะครับ แท่งนี้แต่มันไม่ทันนะครับ นี่ก็สร้างกรอบนะครับ กรอบฐานเท่ากันนะครับ ถ้าขึ้นไปข้างบนก็ซื้อได้นะครับ เพราะทำฐานเท่ากันอยู่ ก็น่าจะเอาอยู่ อันนี้เบรกขึ้นไปแล้วนะครับ กำลังขึ้นไปข้างบน โอ้ทำฐานเขาทำ กรอบได้สูงขึ้นนะครับ เสี่ยงครับ กรอบไซด์เวย์ กรอบเล็กต้องหาจังหวะดีๆครับ อ่านจังหวะดีๆ รอจังหวะดีๆครับ เนี่ย แท่งที่3ไม่กล้าแล้วผม ถ้าจะซื้อคืออ่อนแรงปุ๊บ แล้วก็ซื้อแท่งต่อไปอย่างเงี้ยครับ ถ้าแท่งที่3ก็อันนี้เบรกแล้วครับ อันนี้เบรกแล้ว ครับ ถ้าซื้อเนี่ยครับ อ่อนแรงปุ๊บก็ซื้อแท่งถัดไปครับ ก็ ไม่เสี่ยง ถ้าแท่งที่3ที่4แล้วเริ่มเสี่ยงนะครับ เริ่มเสี่ยงที่จะทะลุครับ ถ้าไม่ได้แท่งถัดไปก็ไม่เป็นไร ก็ไม่ซื้อนี่ ก็ปล่อยไปนะครับ อันไหนไม่ได้ก็ปล่อยไป เพราะกราฟมันมาตลอดครับ เรานั่งรอได้ก็นั่งรอครับ ถ้ารอแล้วได้ตังค์ก็รอครับ นะ <laughs> บางทีรอแล้วเสียตังค์ก็เสียใจด้วย เอ๊ะ ผมก็ ไม่เป็นไรครับ ถือว่าตามรูปแบบ ถ้าตามรูปแบบก็โอเคครับ ถ้าตามรูปแบบแล้ว บางทีตามรูปแบบแล้ว วิเคราะห์ถูกแล้ว เรากดโดนดีดเนี่ย โอ้โห ก็เสียใจแล้วนะครับ ถ้าโดนดีดไปตำแหน่งที่เรา ไม่อยากได้ครับ แต่เราวิเคราะห์ถูกทางแล้วอย่างเงี้ย กรอบยังใช้ได้อยู่นะครับ เพราะฐานเท่ากันนะครับ จะขึ้นไปให้เราไหม ขึ้นไปถึงไหม ถ้าถึงผมก็ขอ ปลายไส้เส้นแดงเลยนะ กลางๆแนวเลยนะ เพราะกรอบเขากว้างนะครับ <laughs> นี่น่าจะปิดต่ำ น่าจะไม่ได้ครับ ถ้าแท่งนี้ขึ้นไปนะครับ แค่แตะเส้นก็เอาแล้วครับ แตะเส้นก็เอาแล้วนะ ไม่น่าขึ้นไป โอกาสขึ้นไปน้อยมาก อันนี้เขาสร้างกรอบใหม่นะครับ ลงมาถึงเส้นกดขึ้น ถึงไหม ถึงไหม ไม่ถึงนะครับ <laughs> ไม่ถึงนะครับ ไม่ถึงก็ไม่กด อันนี้แท่งอ่อนแรงแล้วนะ ขึ้นไปถึงแนวไหม ไม่ถึงอีกละ ถ้าขึ้นไปถึงแนวรับเก่าเนาะ เมื่อกี้จะสวยเลย แต่เขาขึ้นไปไม่ถึงนะครับ เขามีแท่งอ่อนแรงแล้ว ไม่เป็นไรครับ ก็ไปเรื่อยๆครับ ไม่ได้ซีเรียส เพราะมัน เทรดเอา กลัวห่างมือนาน ก็เลยเข้ามาเทรด ก็ ช่วงไม่มีคนด้วยครับ ก็เลยเอาซะหน่อย สักนิดนึง ไปถึงไหม เอาเปิดใต้เส้น SMA 5 นะครับ ไม่ถึงนะครับ เนี่ย ถึงไหม ขอบนเส้นเลยนะ ไม่ถึงแล้วครับ ไม่ถึงครับ ปลายไส้โดจิ นี่เหรอ แต่ก็เสี่ยงนะครับ ผมจะได้บนเส้นเลยนะครับ เอาชัวร์นะครับ นี่ขึ้นไปต่อนะครับ อันนี้รอข้างบนครับ รอข้างบนเลย ลงมานะครับ ก็เบรกแนวลงมาแล้วนะ รอข้างล่างเลยครับ รอล่างสุดเลย โอ้ แต่แนวซ้อนเยอะนะครับ แนวซ้อนเยอะ สงสัยจะได้ออเดอร์เดียวแล้ววันนี้นะ วันนี้น่าจะได้ออเดอร์เดียวนะครับ ก็เดี๋ยวมีงานต่อนะครับ น่าจะได้ออเดอร์เดียวดูอีกสักนิดนึงนะครับ มันไม่น่าจะมีออเดอร์ครับ <laughs> มันไม่มีวี่แววจะได้ออเดอร์เลย ผมว่าน่าจะจบแค่นี้แหละครับ ของวันนี้นะครับ น่าจะจบแค่ออเดอร์เดียวนะครับ มันมีแต่แนวย่อยๆนะครับ มันไม่มีแนวสวยๆให้กด อันนี้ก็เสี่ยงนะครับ เสี่ยงอยู่ ต้องรอแท่งอ่อนแรงก่อนนะครับ เพราะแนวเขากว้างครับ ถึงข้างล่างเลย ไม่น่าจะมีออเดอร์นะ อันนั้นก็น่าจะจบแค่นี้แหละครับ ของวันนี้ครับ เป็นไง รอดูแท่งนี้ก่อน รอแท่งหน้าจบนะครับรอแท่งหน้าจบรอแท่งนี้จบนะ จะจบตรงไหน โอ้โหลงมา ไม่รู้เขาจะจบยังไงครับมัน อ่านยากนะแนวซ้อนเยอะครับมันเสี่ยงออเดอร์นี้ไม่เอาดีกว่าจบแค่นี้แหละครับผมน่าจะจบแค่นี้แหละของวันนี้ ครับผม แล้วเจอกันวันหลังนะครับว่างๆเดี๋ยวจะมาอัด ให้ดูใหม่นะครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ มาใหม่นะครับวันนี้กรอบสวยเนาะ กรอบสวยแต่ รอถึงเส้นล่างเลยนะถ้าปลอดภัยเมื่อกี้ต้องรอเส้นล่างเลยนะครับ ผมถ้าถึงเส้นล่างนี้ ในแนวสวยนะครับกรอบสวยอยู่ ถ้ามาถึงเส้นล่างนะครับ <laughs> จะเอาจริงเหรอ ไม่มั่นใจนะครับแนวนี้ดูเขาจะกลับตัวไหมน่าจะลงมาต่อนะครับเพราะยังไม่ถึงสุดแนวเขาเลย กรอบได้เนาะ กรอบไซด์เวย์นะครับ ลงมาถึงไหนดูเขาจะจบยังไงนะครับ แต่กรอบเขากว้างอยู่นะครับถ้า จะเอาชัวร์ต้องรอเส้นล่างเลยนะครับล่างสุดเลย เพราะแนวซ้อนเขา เยอะอยู่ ช่วงเช้านะครับ ก็ ใกล้พักเที่ยงนะครับไม่มีคนก็เอาซะหน่อย จบยังไง จบบนแนวไหม ก็ยังไม่กล้าอยู่ดีครับจบ ถ้ามาถึงล่างสุดแล้วนะผมเอาล่างสุดแล้วนะครับเส้นข้างล่างเลยนะ เส้นบนยังเสี่ยงอยู่นะครับ เส้นน้ำเงินข้างล่างสุดเลยนะครับ แล้วก็รอไม่งั้นก็รอไอ้แท่งนี้เขายืนยันแนวก่อนนะครับว่าเขาจะเล่นกับแนวไหนนะครับ ไม่มีนะครับไม่มีออเดอร์ ยังรอให้เขาจบก่อนนะครับ รอแท่งนี้เขาจบก่อน กราฟตอนสายเล่นยากนะครับเสี่ยงนะครับจริงๆก็ เริ่มหาเวลาเล่นได้ก็ไม่อยากจะเทรดช่วงนี้ละ ดูเขาจบยังไง จบบนแนว โอ้จบห่างเลยนะครับจบห่าง จบยังไง โอเคเขาเล่นกับแนวบนนะ แต่ผมก็ยังไม่ไว้ใจนะถ้า ผมรอเส้นล่างสุดเลยนะ รอเส้นล่างสุดแล้วและเส้น2เลยนะครับ ลงมาแตะเส้นนี้ผมก็ยังไม่ไว้ใจนะ ไม่งั้นก็มาถึง เกือบล่างสุดนะครับ ผมรอล่างสุดเลยนะ เพราะกราฟตอนเช้าไม่น่าจะลง <laughs> ไม่รอ กราฟตอนเช้าอย่างนี้นะครับ ยากนะครับ ถ้าเป็นไปได้ไม่ต้องเล่นนะครับ รอบ่ายๆดีกว่าครับ ช่วงบ่าย บ่าย 2:30 บ่าย 3 4 โมงนี่ครับกำลังสวย งั้นก็ตื่นแต่เช้ามาเล่นก็ได้ครับ ถ้าใครตื่นเช้า ประมาณ7 โมงก็เริ่มเอื่อยแล้วครับ กราฟ OTC 6 โมง 7 โมงก็เริ่มเอื่อยแล้วครับ ถ้าใครตื่นเช้าก็โอเคครับ อันนี้น่าจะยืนยันแนวปิดตรงไหนนะ อันนี้ปิด ถ้าปิดข้างล่าง ปิดล่างไหม อย่างจดจ้องโอ้โห อันนี้บ้านละ ถึงล่างสุดไหม ไม่กล้านะครับ เขาปิดกลางแนว โอ้โห มัวแต่ไปสน เอาขึ้นไป โอเคนะครับ กดลง เอาขึ้นไป ขออีกที มี reject นะครับ มี reject 2ครั้งนะ ขึ้นไปอีกไหม ขออีกที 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 เอา โอเคครับ โอ้โห ได้ตำแหน่งดีด้วย <laughs> นึกว่าจะโดนดีด กดปกติกราฟอย่างนี้น่าจะโดนดีดติดล่างเนาะ แต่ถือว่าโชคดีนะครับ ติดบนแนวนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็ตามรูปแบบนะครับ คือแท่งเขียวแล้วก็มีแท่งอ่อนแรงครับ แท่งโดจิ แท่งเขียวอ่อนแรงนะครับ แล้วก็กดลงนะครับ ก็ขึ้นไปบนแนว ดูซิจะเอาอยู่ไหม ตอนเช้าน่าจะมีออเดอร์เดียวนะครับ จบยังไง ถ้าจบก็จบนะครับ น่าจะรอดนะครับ ว่าเข้าตามรูปแบบนะครับ ตามรูปแบบ อ้าว โอ้โห กำลังจะโม้เลย โอเคนะครับ เข้าตามรูปแบบก็เช้านี้ก็น่าจะได้ออเดอร์เดียวครับ มันนั่งดูก็น่าจะเสียเวลาทิ้งเฉยๆดูกราฟแล้วครับ ครับ ยังไงเผื่อบ่ายว่างๆ เดี๋ยว มา น่าจะหาอีกสักหนึ่งออเดอร์นะครับ ครับ อันนี้ก็ผมไม่ได้มาสอนนะ ผมก็มาแชร์ออเดอร์กันนะครับ เผื่อเป็นไอเดียในการเข้าออเดอร์นะครับ ผมก็ ไปดูช่องอื่นมาเหมือนกันนะ ผมก็ดูการเข้าออเดอร์เขาเหมือนกัน แล้วก็มาปรับใช้กับตัวเองนะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าว่างๆ เดี๋ยวผมก็ว่าจะ หาเวลาทำคลิปให้ดูนะครับ ก็หาเวลาเทรดของตัวเองก่อน เดี๋ยวผมจัดตารางเทรดก่อนนะครับ เวลาเดี๋ยวทำงานสักอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะรู้แล้วว่า เวลายังไงนะครับ ครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ